นี่นะครับ เอโอ ชักหกนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ ว่าวิ่งเท่าไหร่ อันนี้เกวัดท่อของแดดนะครับ ขี่ถึงร้อยแปดสิบนะครับ แต่วิ่งได้ร้อยหกสิบกว่า ก็โอเคนะครับสำหรับ มีโอชักหกคันนี้ หมดสามหมื่นกว่าครับ ซีดีด้านพาร์ท ข้อถ่วงสามจุดนะครับ ครอบโตนะครับ แชมป์แข่งมหาชัยนะครับข้อมหาชัยครับ แล้วมาทำจากมหาชัยนั้นนะครับ เป็นตัวรถอยู่อุดรครับผม
ตัวรถอยู่อุดรนะครับ รู้สึก นี่นะครับดูโฉมหน้ากันชัดๆนะครับ โชว์หน้าของโมลินครับสี่ร้อยกว่าบาทเองครับ เราไม่เล่นอะไรรู้ครับเราเล่นเครื่องแดงครับ